กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับ Build Titan Blink อ้าวไม่ติด <laughs> โอเคนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยจะเป็น Build ที่ผมเนี่ย ถอดแบบมาจากคนเกาหลีนะครับ ซึ่ง แล้วก็มี สตรีมเมอร์คนไทยเหมือนกันนะครับ ที่เล่นไททันโดยที่เขาใช้ skill ที่ชื่อว่า Blink นะครับ Blink คืออะไร Blink ก็คือ skill ที่จะมาทับการที่เรากด Space Bar แล้วก็ Dodge Roll นะก็คือการกลิ้งนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ Blink เนี่ยนะครับ เวลาเรากด Space Bar เนี่ยเราจะกลิ้งเฉยๆนะครับอ๋ออันนี้ไม่กลิ้งให้ดูนะครับ <laughs> พอดีว่าเซตใหม่มันไม่มีขานะมันเลยกลิ้งไม่ได้นะครับ แต่ว่าการที่เรากด Space Bar เนี่ยมันคือการกลิ้งนะครับนี่ เราจะสามารถกลิ้งได้นะครับ ทีนี้นะครับ build ที่ผมเปลี่ยนเนี่ยผมเปลี่ยนมาใช้ skill Stampede นะครับ ซึ่งเป็นการวิ่งแล้วก็กระทุ้งพื้นตุ้มนะครับ วิ่งกระทุ้งพื้นตุ้มนะครับ ซึ่งมันทำให้เราเนี่ย สามารถทำ damage ในขณะที่เราเคลื่อนที่ได้ ทีนี้ผมก็เลยมีไอเดียว่า ผมเนี่ยไม่มีเสื้อ Temporaris <laughs> แล้วเหมือนเดิมครับบิวยาจกเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ความรวยยังไม่ได้เข้ามาเลยนะครับในชีวิต ผมก็เลยจำเป็นจะต้องคิดบิวนี้ขึ้นมาโดยที่เราไม่ใส่เสื้อ Temporaris เสื้อ Temporaris เนี่ยคือเสื้อที่เราสามารถลด cooldown ได้ โดย เสื้อเนี่ยมันจะลด เป็นค่า fix cooldown นะครับ หมายความว่า Blink เราเนี่ย จริงๆเรา Blink เนี่ยมี cooldown อยู่ที่ประมาณ 3 วิกว่าๆนะครับ 3.5 วินะ ถ้าไม่ใส่ skill gem ใดๆเลย แต่ถ้าหากว่าเราใส่เสื้อ Temporaris ที่มีคุณภาพที่จะสามารถลด cooldown ได้ถึง 3.5 วิแบบ fix ค่านะครับ ก็คือมันจะทำให้ skill Blink เนี่ย ไม่มี cooldown นั่นเอง และสิ่งที่เขาทำก็คือเราสามารถ Blink รัวๆได้ใช่ไหม แต่ทีนี้เรา Blink รัวๆไม่ได้นะครับ ดังนั้นผมจะใช้ skill Stampede ในการคั่นช่วงการ Blink ของเรานะครับ วิธีการก็คือ ผมจะ Stampede นะครับ แทนที่เราจะกลิ้งแล้วก็ Blink กลับมาปึ้ง นะครับStampede แล้วเราก็ Blink กลับมาปึ้ง ก็ประมาณนี้นะครับ combo ของเรา นี่ Stampede แล้วก็ blink กลับมานะครับปึ๊บ ทีนี้เนี่ย สิ่งที่ผมเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ก็คือ skill gem ที่ชื่อว่า Cast on Dodge นั่นเอง นะครับ แล้ว Cast on Dodge เนี่ย ผมจะใส่ skill gem Frost Wall Spell Cascade แล้วก็ Icicle นะครับ 3 อันนี้ทำอะไรได้นะ Cast on Dodge เนี่ยมันคือ skill ที่ทำให้เราสะสม Energy เวลาที่เรากด Space Bar ในการ Dodge ซึ่งเราได้เปลี่ยนเป็น Blink แล้วถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าเรา Blink เนี่ย Energy ของ Cast on Dodge เนี่ยมันจะเต็มโดยอัตโนมัติเลย นะครับ เพิ่มเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นมุมบนซ้ายนะ มันจะมีตัวเลข 0%อยู่นะครับ ถ้าหากว่าผมกด Blink หนึ่งครั้งเนี่ยปุ๊บ 0%อยู่นะครับ คือมันเต็มเลยนะ มันเต็มเลย นะครับ ดังนั้นทุกครั้งที่เรา Blink เนี่ย นะครับ ไอ้ skill Cast on Dodge เนี่ยมันจะทำงานนะครับ ซึ่ง skill Cast on Dodge เนี่ยมันจะไป trigger Frost Wall นะครับ ซึ่งเป็น skill gem ที่เราใส่เข้าไปได้นั่นเองนะครับดังนั้นผมจะใส่ Frost Wall ลงไปนะครับ แล้ว Frost Wall ผมก็จะใส่ Spell Cascade กับ Icicle ลงไปนะครับ Spell Cascade ก็คือ มันทำให้ Frost Wall ของเราเนี่ย ที่ออกมาเนี่ยมันมีจำนวนมากขึ้น 3 เท่านะครับ แล้วก็แต่ว่ามันจะทำ damage area of effect น้อยลง นะครับ แล้วก็ damage จาก skill Frost Wall เนี่ยมันจะน้อยลง ซึ่งเราไม่ได้ใช้ skill นี้อยู่แล้ว นะครับ สิ่งที่เราจะนำมา combo กับ Frost Wall เลย มันก็คือ รองเท้านี่ครับ Trample Toe นะครับ หลังจากนี้ผมจะใส่ Trample Toe ตลอดเวลา นะครับ แล้วก็เพิ่มไปอีกอันหนึ่งก็คือ Icicle นะครับ skill นี้เนี่ยจะลดเลือดของ Frost Wall ลงครึ่งหนึ่ง นะครับ ทำให้ Frost Wall ของผมเนี่ยมันมีเลือดอยู่ที่ 416 นะครับถ้าผมเอาออก Frost Wall ผมจะมีเลือดอยู่ที่ 831 นะครับดังนั้นตอนนี้เลือด Frost Wall เราก็น้อยลงนะครับ อันนี้ก็คือเบื้องต้น นะครับ combo ที่เราจะทำนะครับก็คือการ วิ่งไป ทุบพื้นแล้ว blink นะครับ เวลาเรา blink เนี่ยนะครับไททันเนี่ยเขาจะมีAscendancy Point Ascendancy Skill พิเศษนะครับที่ ชื่อว่าEarth Breaker นะครับก็คือ 20% โอกาส 20% นะครับที่ skill Slam ของเราเนี่ยจะใช้ After Shock นะครับ แล้วก็แน่นอนว่า skill ที่ After Shock เนี่ยมันจะเกิดขึ้นหลังจากการที่เราทุบนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า พอผมทุบปั๊บปุ๊บ มันจะระเบิดอีกรอบหนึ่งเห็นไหม ที่ผ่านไปประมาณเกือบ1วินะครับมันจะ After Shock ปุ๊บ ปึ้มทีนี้เรา combo กับ ไอตัว skill Ice Wall ของเรานะครับกับรองเท้า Temple Troll ยังไงนะครับ วิธีการก็คือผมจะ blink เข้าไปปุ๊บพอ blink เข้าไปเสร็จปั๊บผมจะ blink ไปหา monster อีกรอบหนึ่ง นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย <laughs> ก็จะวัดใจแล้วว่า มันจะ trigger after shock หรือเปล่านะครับดูใหม่นะปุ๊บ ผมจะ blink กลับมาตู้มนะครับ พอจังหวะที่เรา blink กลับมาเนี่ย น้ำกำแพงน้ำแข็งมันจะขึ้นมาพอดีใช่ไหม แล้วมันก็จะเกิด after shock พอดีนะครับ ถ้าเราโชคดีนะ ความโชคดีของเราอยู่ที่ประมาณ 50%นะครับ ก็คือเรามี20% chance for slam ใช่ไหม เรามี node อันนี้ของไททันนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาส เกิด after shock 20%นะครับ node ที่ 2 ก็คือตรงนี้นะครับ Earth Split Earth นะครับ จะอยู่ที่บริเวณ ทางซ้ายนะครับ 10%ที่จะเกิด after shock ให้กับ slam นะครับ ตอนที่เราใช้กระบองนะ แล้วก็อันนี้ครับอีก 12%ให้กับการ slam after shock นั่นเองนะครับ ดังนั้นตอนนี้ใน node ตรงนี้เรามี 20 บวก 10 แล้วก็บวก 12 นะครับ รวมกันจะได้ 42 ทีนี้ <laughs> เราไปดูอีกนะครับ ที่ skill gem ของเรานะครับ skill gem ของเราผมจะใช้ Stampede อยู่ที่ 4 รูเท่านั้น นะครับ ผมจะไม่ได้ใช้ 5 รูนะ สิ่งที่ผมจะใส่เพิ่มขึ้นไปก็คืออันนี้ครับ After Shock ซึ่งเป็น skill gem นะครับ skill gem นี้จะสามารถ เพิ่มโอกาส After Shock ให้กับ skill ที่เราใส่ skill ที่เราใช้เนี่ย 25% นะครับ หมายความว่า Stampede ของผมเนี่ย จะบวกโอกาสเพิ่ม After Shock ไปอีก 25% ทำให้เราเนี่ยมีโอกาส After Shock อยู่ที่เกือบ 70% เลยนะครับ ดังนั้นเวลาผมใช้ skill เนี่ยปึ้งนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะว่า After Shock จะเกิดถี่มากนะครับ อันนี้ไม่เกิด ผมจะลองใช้ให้เพื่อนๆดู 5 ครั้งนะครับ ว่ามันจะเกิดกี่ครั้ง 1 เกิดนะครับ 2 เกิด 3 ไม่เกิด 4 เกิด 5 ไม่เกิดนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 ใน 5 นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยนะ หมายความว่าถ้าหากว่า เรา Stampede ไปปุ๊บ Ice Wall มันเกิดขึ้นมาแล้วมันเกิด After Shock เนี่ย Ice Wall มันจะระเบิดรอบตัวเราอัตโนมัติ ดังนั้นสมมติว่ามอน rare ของเราเนี่ยอยู่ที่ตะลุงดอยานีตรงนี้นะครับ อยู่ที่ NPC ตัวนี้นะครับ ผมสามารถใช้ combo นี้ได้ครับ ผมสามารถ blink ออกไปข้างนอก แล้วก็ blink ไปหาตะลุงนี้นะครับ แล้วก็ไปวัดใจอีกรอบว่ามันจะ after shock ไหม แต่ถ้าไม่ after shock เนี่ย ผมก็สามารถที่จะ ใช้วิธีการแบบ skill ใหม่อีกรอบหนึ่งได้นะครับ โดยที่มันจะไม่ค่อย มันจะไม่ค่อยขาดช่วงนะ ครับ ก็คือเราพยายาม spam Stampede ไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องรอให้มันเกิด after shock ก็ได้นะครับ นี่นะครับแต่ถ้าเกิด after shock มันก็จะชัวร์ขึ้น นะครับอันนี้ก็คือ build ของเรา นะครับ ส่วนตัวไอเทมนะครับก็ ผมจะใส่ประมาณเดิมเลยนะ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็คือผมจะยัดรองเท้า Temple Toe ตรงนี้ใส่ไว้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ เอารองเท้า Movement Speed 35 ติดตัวไว้ด้วยนะครับเผื่อที่เราช่วงที่เราวิ่งเก็บของ นะครับ ถ้าเราเคลียร์ map เสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่เปลี่ยนอีกอันนึงก็คือจะเป็นโล่นะครับ จริงๆโล่ตัวนี้ไม่ต้องเป็นโล่ unique ก็ได้นะครับ ให้เป็นโล่ที่เรามีค่าสปิริต อยู่ที่ 50 ขึ้นไปนะครับ ให้หาค่าสปิริตให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ค่าบล็อกให้ได้เยอะๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะสามารถ ที่จะทดแทนค่าสปิริตที่เราใช้ได้ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ย combo ที่เราใช้นะครับ มี Cast on Dodge Herald of Ice แล้วก็ Blink นะครับ3 skill นี้เนี่ยเป็น skill ที่ เรา ต้อง trigger นะครับ ต้อง activate ตลอดเวลานะครับ ซึ่งมันจะใช้ค่าสปิริตอยู่ที่ 200 นั่นเองนะครับ ซึ่งมันเยอะพอสมควรเลยนะครับ ดังนั้นใครจะเล่น build นี้เนี่ย พยายามหาเสื้อที่บวกค่าสปิริต โล่ที่บวกค่าสปิริตนะครับ แล้วก็บางคนอาจจะใช้สร้อยช่วยนะครับสร้อยก็บวกเยอะเหมือนกัน แต่ผมไม่มีค่าสปิริตที่สร้อย นะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนหมวกถุงมือ เข็มขัดผมก็ยังใช้เหมือนเดิม ค้อน อันนี้เนี่ย ค้อนผมจะใช้ค้อนเดิมนะครับ 113 strength นะครับ ผมแนะนำนิดนึงนะ build นี้เนี่ย คือเราจะต้องใช้ค่า int ค่า dex ที่เยอะพอสมควร นะครับ ดังนั้น skill tree ของผมเนี่ย ผมจะยกเลิกการใช้ ตัว ลด skill effect duration ที่ผมใช้ไปก่อนหน้านี้นะ ใช้ใน build ก่อนหน้านี้ ซึ่งมันเป็น build ของ Earthquake ผมลบออกมาเลยนะครับ แล้วก็มาหยุดอยู่ที่ node ช่วงนี้นะครับ node ช่วงนี้เนี่ยจะเป็น node ของ ค่า block chance ต่างๆนะครับ ผมก็จะใช้ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ผมอัพมาเนี่ยนะครับ ตรงนี้ผมเพิ่ม max resistance นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราขาด resistance ไปพอสมควรนะครับ สังเกตว่า <laughs> resistance ตอนนี้ lightning ผมเกิน นะครับ ไม่เป็นไรนะ ตรงนี้ผมก็ปรับ skill gem ไอ้ปรับ skill passive มา นิดหน่อยนะครับ ผมยังใช้ War Cry แยกใช้ War Cry ออกมาเหมือนเดิมนะครับ War Cry 3อันนี้ แต่ว่า พอผมใช้ build นี้เนี่ยผมแทบจะไม่ได้ War Cry เพื่อฆ่าพวก rare monster เลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการ blink ใส่นะครับเสกน้ำแข็งใส่ที่ตัวมันแล้วก็พุ่งชนเลยนะครับ มันก็ตายเลยนะครับ โอกาสตายมันสูงกว่านะครับ ดังนั้น build นี้เนี่ยมันจะไม่มีการชะงักเลยนะครับห้ามชะงักเลยนะครับ เวลาเราเล่นเนี่ย เราจะ Stampede ปั๊บ blink Stampede ต่อ blink Stampede ต่อนะครับ แล้วก็ blink Stampede blink Stampede รัวๆนะครับ แบบไม่หยุดเลยนะครับห้ามหยุดนะ นะครับทีนี้จากข้างบนเนี่ยที่ผมไม่เอาแล้วใช่ไหมผมก็มาอัพข้างล่างแทนนะครับ นี่ผมจะโยกลงมาที่ข้างล่างตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะอัพรูปดาวนี้ให้เต็มนะครับ รูปดาวนี้เนี่ย นะครับข้อดีของมันคือมันจะเพิ่ม all stat เราเยอะนะครับ มันจะเพิ่ม all stat เราเยอะ แล้วก็มันจะลดattribute requirement ก็คือ การใช้ attribute เพื่อใส่ไอเทมต่างๆนะครับ มันจะลดลงรวมถึง skill gem ด้วย นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละเป็นหัวใจหลักที่ทำให้เราสามารถที่จะใส่ค้อน นะครับ ที่ลด strength การใส่ค้อนได้นะครับ ลด dex ลดค่า int ที่เราจะต้องใช้ใน skill gem ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้น Blink เนี่ยมันใช้ int เนี่ย133 ใช่ไหมซึ่งเพื่อนๆสังเกตว่า ผมใช้ skill นี้ไม่ได้ นะครับถ้าผม int ไม่ถึง 133 แต่ตอนนี้ผมใช้ได้แล้วเพราะว่า ผมอัพ reduce attribute นะครับ ก็คือลดคุณสมบัตินั่นเองนะครับ ถ้าภาษาไทยมันน่าจะเขียนว่าเพิ่มคุณสมบัตินะ ก็คือมันจะมี 3 node นะครับ 1 2 3 ก็รวมเป็น 18%นะ ซึ่ง 18%เนี่ย นะครับ มันเอามาทดแทนตรงนี้ได้ แล้วผมก็เพิ่ม attribute 10%ไปอีก นะครับ node นี้ดีเหมือนกันนะครับ ใครที่ใส่ค้อนไม่ได้เนี่ย แนะนำให้มาอัพ node นี้นะครับ เพราะว่าค้อน 2 มือนะครับ ถ้าหากว่าเราใส่ค้อน 2 มือเนี่ย มันจะต้องใช้ stat เนี่ย3เท่าจากเดิมนะ ครับ นอกจากนั้นตรงนี้ผมก็จะพยายามอัพ attack speed ตรงนี้ให้ได้นะครับ แล้วก็ node นี้บวก 10% attack speed นะได้เยอะมากนะครับทำไมผมถึงมารุมอัพตรงนี้นะครับ เพราะว่า ผมมี Jewel อันนี้ราคาประมาณ 1-2 DY นะครับ ก็คือมันจะเพิ่ม maximum life เพิ่มเลือดของเรานั่นเอง ถ้าหากว่ามันอยู่ในวงเนี้ย ถ้าหากว่าเราอัพ node เล็กในวงเนี้ย สังเกตว่าทุก node มันจะเพิ่ม 1 maximum life นะครับ แล้วก็ 3% cold resistance นะ มันทำให้ cold resistance ของผมที่ขาดไปเนี่ย มันทดแทนขึ้นมาได้บ้างนะครับ ผมอัพ skill Iron Reflex นะครับ เพราะว่าเสื้อที่ผมใส่เนี่ยมันมี evasion นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ แต่ผมอัพมา 3 อันตรงนี้นะครับ ผมจะได้ผลจาก Jewel ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับใน node เล็กตรงนี้นะครับ ผมเปลี่ยนค่า evasion ให้กลายเป็นกรอบให้หมด ไอเดียก็จะประมาณนี้ นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม AOE นะครับ แล้วก็ไปเอา Jewel ตรงนี้ ก็จะคล้ายๆเดิมนะครับ ส่วนตรงนี้ผมก็ยังอัพเหมือนเดิมนะ ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมาย ผมเพิ่ม node Resolute Technique ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะการันตีการฮิตของผมนั่นเอง นะครับทีนี้สิ่งที่ผมอยากให้เพิ่มเติมนิดนึงก็คือ เนื่องจากเราเอา Berserk ออกนะ สิ่งที่เราขาดไปนะตอนนี้เนี่ย มันคือการดูดเลือด นะครับ ดังนั้นผมคงจะทำ Stampede ตรงนี้ให้กลายเป็น5รูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ skill gem ดูดเลือดเข้าไปนะครับทำเลยดีกว่า นะครับจัดการเลย ราคา250 Exalt นะครับ ก็ถูกกว่าเจาะเองนะ เราสามารถไปซื้อ skill gem ได้เหมือนกันนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้อง เจาะเองเสมอนะครับ อันนี้ผมก็จะทำการอัพเลเวลให้กับ skill gem นะครับ ถอดอันนี้ออก นะครับ ใส่ skill gem เข้าไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายที่ผมจะใส่นะครับ ตอนนี้ผมขาดดูดเลือดนะ ครับดังนั้นผมจะเอาดูดเลือดมาใส่นะครับ นี่ก็จะเป็น gem อันนี้นะครับ ถ้าใครขาด damage เนี่ยก็ใช้ damage ได้นะ แต่ผมไม่ขาด damage นะครับ น่าจะพอประมาณแล้วนะครับ แล้วเราก็จัดการ up level ให้เป็นเลเวล19นะครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้ยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการเพิ่ม Quality ให้กับ Skill Gem ด้วยนะครับ ก็จะใช้ Gem Cutter Prism นะครับ ก็ยัดเข้าไปเลยนะครับ ปั๊บเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ Slam Explosion มานั่นเองนะครับ เนี่ยเพิ่มafter shock 30%นะครับ ถ้าหากว่า Quality เราเต็มนะครับ ดังนั้นเราแทบจะ after shock ได้ <laughs> ตลอดเวลาเลยนะครับ เกือบ 100%นะ จาก skill gem อันนี้นะครับ ผมจะใส่เข้าไปนะครับ ทุกอันเลยปึ๊บทีนี้เรามาดูการ after shock กันนะครับ ถ้าผม after shock ไป 5 ครั้งจะติดกี่ครั้งอ้าวกดผิด skill นะครับ 1ติด 2ติด 3ติด 4ติด 5ติด ติดหมดนะครับ โอเค ดังนั้น build นี้ถ้าใครจะเอาแบบแรงๆเลยเนี่ย เราอาจจะต้องใช้อันนี้นะครับ ใช้การทำ quality ให้ได้ 20 นะครับสำคัญมากนะ นี่โอ้มันจะติดตลอดนะครับ มีโอกาส 5%ที่จะไม่ติดนะที่เหลือนะครับ แล้วก็ตอนนี้ damage ก็อยู่ที่ 7,500 นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ไปลอง test map กันนะครับ ก็จะเป็น map บอสตรงนี้
Lo he dicho una vez y ahora twice. Baby, la jodido goodbye. Ya no te daré the good nights. Quédate con tu costado de la habitación y tu La próxima vez, think twice. Mentime la cara no es nice. Pero la tercera vez no surprise. I ain't gonna cry tonight. Casi callado, casi que me la creí, pero me salvó y ahora me curo de ti, mira, mira, mira. Pa' que yo te diga no ven nada. Así yo que fue, keep it chilly, chilly, chilly. Que si te pierdo yo estoy winning, winning, winning. Tú y yo quedado en el pasado. Cora congelada, como ice, keep it chilly, chilly. Así yo que fue, keep it chilly, chilly, chilly. Keep it chilly, chilly, chilly. Tú y yo quedado en el pasado. Cora congelada, como ice, keep it chilly, chilly, chilly. Au revoir, c'est fini. Yo no quiero nada de ti, baby. Si ya fueron malas veces en la que me lastimaste, en la que en verdad pensaba Mí, chao. Lo nuestro ya se ha terminado. Llévate todas tus cosas de aquí. Que lo ves que yo ya no me fío de ti. Baby, es que yo ya no me fío de ti. La caga una y otra vez, sí. Adiós, goodbye, te lo merecí. Porque casi cayó, casi que me la creí, pero me salvó y ahora me curo de ti. Mira, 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 pa' que yo te diga la verdad. Adiós, goodbye. Keep it chilly, chilly, chilly. Que si te pierdo yo estoy willing, willing, willing. Tú y yo cada uno pasó. Cora congelado, como ice, keep it chilly, chilly. Adiós, goodbye. Keep it chilly, chilly, chilly. Keep it chilly, chilly, chilly. Tú y yo cada uno el paso. Cora congelado, como ice, keep it chilly, chilly.